างชัยวานนะครับ วัดสว่างชัยวานเด้อพี่น้องเด้อครับผม ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ มาให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรน้ำกันด้วยครับ ปาดีแม่มาปูศาสตร์แล้วครับทางนี้แม่มาปูศาสตร์ครับแม่มาจากบ้านไหนครับผม อ๋ออยู่บ้านนี่บ่ครับโอ้ บัตรกระถือเนาะครับแม่บัตรห้าสิบบาทนึงเนาะ ปกติผมเขาเก็บร้อยห้าสิบหมดเลยนะครับเดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยวนี้ห้าสิบบาทผมว่านั่นคือไอ้แพ้วคือพอเปิดฟรีไปรถผมว่า <laughs> น่าคือเปิดฟรีรถเนาะเออเอาพอได้เงินเขาวัดนะแม่เนาะเฮ็ดบุญเขาวัดได้กว่าป้าศาสตร์หลายแห่งแม่มันนี่ครับ ครับบรรยากาศหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับ ครับ ใช่ครับผมสวัสดีครับ เห็นไหมเห็นไหมลูกใหญ่แล้วเห็นไหมลูกใหญ่แล้วลูกใหญ่แล้ว เมื่อคืนไปผับไปผับแล้ว น้องๆแดนเซอร์เรียกว่าลุงใหญ่ลุงใหญ่อย่าเรียกลุงเรียกพี่ได้ไหมเนี่ยเออมาเข่าผับมาเข่าผับจะมาเอิญลุงยังไงนี่วะกันเลยวะ
ลุงแล้วเก็บ
ครับแม่มาจากไหนครับนี่ อ๋อมาแต่บัมาแต่สกลนคร ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ครับ เอาออกโยนะเชี่ยสังกะสีก่อนมาท่านแล้ว วันนี้มีไลฟ์สดนะครับพี่น้องวันนี้มีไลฟ์สดนะครับวันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิด นะครับโดยทีมงานอินดี้สมายใช่ไหม อินดี้สมายสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มีทีมไลฟ์สดจากทีมงานอินดี้สมายนะครับ
ไม่เจอพี่ใหญ่นานมากเลย้โอ้คิดถึงคิดถึงสบายดีนะพี่ใหญ่
โอ ยครับผมครับครับ สบายดีครับสบายดีครับ
ไม่ได้ไปคุมรายการโชว์หรือว่าวันนี้มานี่
มานี่ครับวันนี้มาช่วยงานของแพรวธิดาวันนี้ครับ
ยอด
อ่าโอ้บริพอกันดูแล้วครับ
ไม่ได้พ่อ
อินดี้สมายนะครับผู้ชายไม่มีน้ำยานะครับทีมงานนี้
อันนี้นางให้ออกมาจากนางเอกสาวน้อยมาเป็นตากล้อง
โอ้โอ้ มาเป็นตากล้องแล้วโอ้ ครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับมาสุดยอดมากเลยครับผม ครับ ไปได้จันยะมือนี่เป็นยังไงแน่ จันยะหน่อยเมียอะไรนี่เป็นยังไง มีเมียผู้เดียวเมียอะไรคนเนี่ย คือว่าบ่สัสื่อในคนนี่บ่สัสื่อเนี่ย มือมือตีมันต้องขาวมันบ่อย่าขาวทักอีกบ่มันนี่ โอ้ โอน จานใหญ่ มอนิเตอร์ขาดนี่รูปนี้ บัตรมือนั้นของอลังการโชว์ใส่มิกหน่อยของจันลิมไอ้ของจันลิมไปเฮ็ดมือนั้นมันดังดีมาใส่มิกใจไปว่าเป็นโอ้ยโอ้ยวะ มักมิกหน่อยตัวนี้วะทีมงานลุงโต้ง ไลฟ์ใช่ไหมไม่ใช่ครับวันนี้นี่อินดี้สมัยลุงโต้งไปใส่มือนี้มีงานนะลุงโต้งมีงานมือนี้ บ้านเกิดนางเอกเพชรราใช่ครับสวัสดีครับลุงโต้งไปไหน ว่าวันนี้มีงานที่ไหน อ๋อ ด่วนด่วน ด่วนด่วนๆนะครับ เข้ากลุ่มเหมือนเดิมลุงโต้งก็อยู่ในกลุ่มเหมือนกันครับ
พี่ต้องรับรับเข้ากลุ่มเหมือนเดิมค่ะไม่ได้ทักหา
ครับ ทักเออทักหาทักหาอะไรนะโอ้ยบอกเนี่ยคือมีแหงหูกูเด้
ใครที่ทักหาแอดมินแล้วแอดมินไม่ตอบทักหาพี่โต้งเลยนะคะ
นาน
แล้วก็ทักหาหนูก็ได้
หนูหนูหนูวาวา เพราะว่าวาวาก็ตอบด้วยนะคะ
หนูอยู่ถึงตีสี่ค่ะ
โอ้ กูว่าหกโมงเช้าไปลูกเอา แล้วมึงก็ไปเตยอลังการโชว์ต่อ นาน ฮะ เอาไอายไปเซลแล้วนึงคือว่า ไปแล้วนึงเขายกมือบายบายใส่ในกล่องอยู่ โอ้ปิกนิกง่ายไหมครับขอบคุณพี่หน่อยไรครับพี่น้องครับตอนนี้สีแล้วแล้ว ว่าเกาะเครื่องเสียงดังว่าหกโมงแรงนี่วะ เครื่องเสียงดังว่าหกโมงแรงนี่ ฮะตอนนี้เหลือแค่ เร่งคืนกระดังเออ เพียง ไฟจะเพิ่มเปิดก็ได้เลยมันแรงกว่านี้ก่อน <laughs> พี่น้องครับบรรยากาศครับงาน มื้อนี้ครับหมอลำเสียงของนกพงศกรอยากเขาย่างเตะด้วยเนาะ ตอนนี้สีแล้วแล้วครับสีแล้วแล้วพี่น้องครับจะเสร็จแล้วลุงใหญ่ถึงไปไหนถึงมีงานนะครับวันนี้ครับ แก่จักแผ่นนะ มองหันละมองมองมันดูดออกดูดเข่านะ เพียงเพียงเฮ้าเฮ้าขยับแผ่นนั้นเขามาหนี ขยับ ไปเบิ้งให้นะ ไปเบิ้งให้นะผลประโยชน์เฮ้าน่ะล่ะไปไปเบิ้งผลประโยชน์มองมองทั้งหลังน่ะ พี่น้องครับนกพงศกรหมอลำเสียงวิหกนะครับ ปีที่ หกนะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับมื่อนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับพี่น้องทักไปที่เพจหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับแล้วก็ บัตรหน้างานห้าสิบบาทนะครับทางเด็กและผู้ใหญ่ราคาซ้ำกันฝากพี่ฝากน้องซอยเสียซอยสนับสนุนให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับปีที่หกในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับอากาศหนาวไหมโอ้ยอากาศหนาวบ่นี่ อากาศกำลังเริ่มเข้ามาหนาหนาวแล้วใช่ครับ เมื่อคืนหนาวให้คนหลายบ่ขณะคนหลายกันยังหนาวอยู่ เพราะว่าถ้าเป็นงานเก็บบัตรล่ะ
คิดว่าที่ไรพอคนก็จะมัก
เขาจะมา
ผู้ใดกับมาทาน
เขามาถามว่ากับนั่นแพ้
บอกแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ววะอ้า เอ้ยพี่น้องครับ โอ้ยเนาะครับ งานฟรีงานวันนี้เป็นงานบัตรนะครับบัตรการกุศลนะครับห้าสิบบาทนะครับบัตรการกุศลห้าสิบบาทนะครับ มื้อนี้อยู่ที่บ้านโพนสูงวัดสว่างชัยวานบ้านโพนสูงตำบลโพนสูงอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีนะครับพี่น้องนะครับฝากพี่น้องมาให้กำลังใจหมอลำเสียงหงนกพงศกรน้ำกันครับบรรยากาศหนางานตอนนี้คอนวอยกำลังเร่งครับเพราะว่า เพราะว่าพี่น้องว่าคอนวอยว่าสีแล้วหกโมงอันยัง เที่ยงคืนสิแล้วว่าว่าสัน อ่านี่แล้วเลยนะครับพี่น้องตอนนี้แล้วแล้วแล้ว มาเลยครับมาเลยสอดแจ้งแห้งแล้วตัวนี่แมนครับ สอดแจ้งแห้งหนาวครับแมน บรรยากาศนะครับพี่น้องครับตอนนี้กำลังเร่งมือเลยครับผม พญาพญาพัดนี่นั่งบติดด่ากันแล้วกันแล้วเขาที่ว่าแล้วเที่ยงคืนพี่น้องว่า เอออยากอายเด้ออยากอายเด้อ เออ โอ้ยเนาะเที่ยงคืนสิแล้วบ่เขาว่าไปไหนอยู่บ่ได้เลยพญาพัดบ่ได้นั่งเลย เดี๋ยวหกทุ่มเขาว่าบ่เดี๋ยวหกทุ่มโอ้แล้วแล้วครับตอนนี้แล้วแล้วครับพี่น้องให้สบายใจว่าแล้วแล้วตอนนี้ครับแล้ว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 ครับ อ่าบรรยากาศหน้างานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับฝากพี่ฝากน้องมือแรงมาเบิ่งหมอลำมวนๆน้ำกันครับมาดูหมอลำสนุกเฮฮามวนคืนน้ำกันฝากพี่ฝากน้องฝากอีพ่ออีแม่เฮาเด้อครับผมมาดูหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับฤดูกาล ปีที่หกแล้วพี่น้องครับปีนี้นะครับปีที่หกแล้วนะครับจะไหนกับฝากพ่อพ่อแม่แม่อีพ่ออีแม่เฮาน้ำกันฝากสนับสนุนนะครับ มือแรกมีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทเข้ากลุ่มปิดได้เลยนะครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ เออ เออเออเออ เออ มาเบิ่งผลงานนี่นี่บ่ท่านได้เบิ่งเนี่ยเบิ่งจะเปิดว่องครับมันนี่นี่ให้ตีเนี่ยนะให้ตีเนี่ย เออ เออตีตีว่าแล้วเร็วเนาะอืม ถือว่าพญาพัฒน์ยังรักษามาตรฐานของได้หลายอยู่ เออ เบิ้งให้ให้ตีแน่คอนไหวเนี่ยตีแน่ตีว่าเหตุงานดีโพดปีนี้นะโอ้ย ฮะ ที่เวิร์กบ่โอ้
เอาเอาจังสี่ครับ คันไฮไลท์ก็นี่ผมไปอยู่
ว่า <laughs> เอ้ยอย่าเด้อปีหน้านะการโชว์สองร้อยก็งานจะรู้สึกเด้เออบ่ได้คอยได้รู้สึกว่าสิแล้วจันน้ำใดนะเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ เบิ้งเบิ้งเบิ้งพันละคนไหวเป็นร้อยเนาะคนไหวเขามียี่สิบเนาะโอ้ยเนาะ โอ้ยจะแม่นคอยมาให้เขาดูถูกคักไว้บุญดีวะโอ้ยประมาณประมาณประมาณ เยี่ยมเลยนะก็ดูนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวกลับไปขอนแก่นต่ออำเภอกระนวนแม่นครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับฝากพี่น้องไอ้ยังนะ
แบงค์ยี่สิบครับ
โอ้ย
งานยี่สิบ
สัมพ่อบุสูอยู่แก่งน้ำกันเลยเนาะ
ว่าท่านเขาเจ้าเพราะว่าเขาเจ้าไปก้อนสามมือ
เออ โอ้ย ไปก็สามมือเป็นยังนี่ไปก็สามมือบ่ได้ตังค์คือเก่าตัว เอ้ยครับผมบรรยากาศครับขอโนฮอร์โมนครับทีมงานคอนไว้ครับ งานหลายตอนหนึ่งอีกแล้วแมนครับผม บรรยากาศวอโนฮอร์โมนนะพี่น้องเนาะครับ เป็นจังไง อ๋อ ถึงถึงล้มบ่ล้มพักก็ต้อง safety ไว้ก่อนครับถ้าปรากฏว่าย่ำขึ้นมาล้มมันวูบวูบมาเขาสิไหนเขาฉากลงบ่
เอาลงครับ
มีแผนกแลนออกมาเอาฉากลงอีก
การทีมนี่แหละครับ
โอ้สุดยอดดีดีครับเออ เออ
ฝากผู้จัดการเนี่ยนะครับ
ว่าครับ
บ่มีอยู่เท่นรถจะมีอีกมวนหนึ่ง
ว้าว ว้าวนัวหัวมวนครับพี่น้องได้ว่าคิดลีได้นี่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 ว้าวนัวหัวมวนคิดลีได้นี่ เออ ขอบคุณทีมงานคอนวอยครับ เบื้องหลังไม่ค่อยมีผู้เห็นครับไม่ค่อยมีผู้เห็น เออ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  มาดิไปไหนไปไซกันนี่แล้วแล้วนี่ อาบน้ำแล้วกินข้าวแล้วก็นอนพักผ่อนบ่ได้มาวุ่นวายน้องเขาตัว ห่วย โอเคอ๋อมันก็ดีแท้เนาะ ทีมคอนวอยคือหูคว่ำนะครับ เรายาก็บ่กินพี่น้องบ่ต้องซื้อมานะครับทีมคอนวอยนี่บ่เขาบ่กินเพิ่นบ่กิน เอา เอาบ่แม่นบ่
ยักขวดนี่นะครับ
เนี่ย เขาเข้าใจผิดมาโดยตลอดตัวนี้ นึกว่าทีมงานคอนวอยนี้เหล้าไม่กินยาไม่สูบ เหล้าไม่กินยาไม่สูบเนื้อไม่กินอะไรอย่างนี้ไม่กินเลย ไม่ใช่นั่นแม่แม่บ่ต้องเอาเหล้ามาเกลือนะครับคอนวอยทีมนี่ บ่กิน ครับ
ยักกลมนะครับ
บ่กินแต่ว่าทีมงานคอนวอยนี่อาบเลยครับพี่น้องอาบเลยครับ สวัสดีครับสาว
ไก่ดังมันไม่ได้ดังมันคมแห้ง
ๆฮะ
โอ้ยคนฉีดแครอท
ไปอาบน้ำนะครับโชคดีนะครับโชคดีนะครับไปครับครับผม พอพัดบัดดี้ผมหลุดบักเยินต่อเลยเพื่อนนี้ <laughs> ไปแล้วครับที่มาคอนวอยไปแล้วครับว่าหยอกว่าโน้ฮอร์โมนกัน ครับครับเดี๋ยวผมเอาเจ้าสักทีไปทาง รถไหนครับ แมนเฮา
อันนี้งัดเข้าไปบ่ได้เด้อ
ฮะ
เอาข้าวมันงัดเข้าไปบ่ได้
เดี๋ยวเก็บตัวนี้กัน
มันมาสอบมาซ่อมนี่นี่
ตอนนี้เฮากับงัดสังสีลงมานี่เลยครับนี่ ครับเก็บไล่นี่ก็ได้แล้วเฮาเขาออกไปข้างนอก
รถรถบ่ได้ออก
ก็จอดดีครับแมนจอดดีครับ โชคดีนะพ่อพัดเด้อโชคดีเด้อ โอเคโชคดีครับโชคดีเด้อโชคดีครับคอนวอยเฮา แม่แม่ครับเพิ่นบ่กินเราบ่กินยาบ่สูบนะครับทีมคอนวอยนี่ แม่แม่ <laughs> โอ้ยล่ะ
อันนั้นที่ว่าเพิ่นมุดนั่นน่ะคือว่า
ครับ
คนไอ้ที่ว่าเพิ่นขายของนั่นรถเพิ่นจอดอยู่ข้างหลัง
แต่เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวเฮาอันเฮาเฮ็ดแล้วนะครับไปเก็บเฮาไปเอาลวดนี่เอาลวดนี่เอาลวดดึงล็อกอันนี้เลยล็อกประตูเลย
ผมล็อกไว้แล้ว
โอเค ล็อกแน่นๆเลย
แต่ว่ามุมนี้น่ะ
ครับมองได้
นี่ไหม มัน มันขั้นไอเสียบเข้าไปมันก็ติดใช้ค้าไง ผมชื่อดินน้ำมันติดมาพร้อม
ตัวนี้ไหมเอาสิเลย นี่นี่บ่ต้องเสียบนี่ให้เพิ่นถอยไอ้เดินหน้ารถนิดนึงแล้วเฮาเสียบจากห้องน้ำมาได้บ่น่ะ
มันก็เป็นหูสวอคือเก่าเลย
นี่มานี่เหรอหักมานี่ มันสูงอยู่แม่นบอกว่าต้องใส่ก็ได้เนี่ยไปใส่ทั้งนอกไปนี่ ไล่ไล่แต่ตะขาบนอกกำแพงนี่ไป
โอเค
ไปมันจะเร็วๆเร็วไป เฮ็ด